สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราก็คือการร้อยนะคะ อุปกรณ์ก็มีหลอดนมของเด็กๆนะคะ แล้วก็เส้นด้ายค่ะเด็กๆ เราใช้เส้นด้ายนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาตัดหลอดให้มีขนาดเท่ากันก่อนนะคะเด็กๆ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็ นำด้ายค่ะ มา ผูกปมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการอะไรคะเด็กๆร้อยได้เลยค่ะ ตอนร้อยหลอดนมนะคะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เพราะครูอาจะได้ประเมินพัฒนาการด้านการ กล้ามเนื้อมือนะคะ เมื่อเด็กร้อยเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กนับด้วยนะคะ ว่าของเด็กได้กี่หลอดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ ของครูได้20นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผูกค่ะ ทำเป็นสร้อยคอของเด็กๆนะคะ ตอนผูกนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้เลยนะคะ เพราะเด็กๆอาจจะทำไม่ได้นะคะ ในตรงจุดนี้นะ แต่ถ้าใครทำได้นี่เก่งมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ